ที่เห็นอยู่ในภาพ คือเกาะเสม็ดวันนี้นะครับ มีแสงสี จาก หลอดไฟ ระยิบระยับทีเดียว แต่ถ้าย้อนไปเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ที่พวกผม สิบสาม คน เป็นนักดนตรีวงแคนเด็ดแคน สาม คน เป็นเพื่อนๆจาก โรงเรียนเพาะช่างอีก อีก เจ็ดแปด คน แต่รวมกันแล้ว สิบสาม คนนะครับ แล้วเราก็ นั่งรถ มาโบกเรือ อย่างที่เล่าไปฟังไปใน Listen to Milestone อี พี ที่แล้ว อี พี ที่ที่ผ่านมานะครับ ตอนที่ผ่านมา ครั้งนั้นเนี่ยตอนเรามาถึงเกาะเสม็ด เราโบกเรือประมงเขาส่งเรา ห่างจากเกาะเล็กน้อยเพราะเรือเข้าไปไปเทียบท่าไม่ได้ โดดลงน้ำน้ำประมาณหน้าอก หอบข้าวหอบของตะโกนถามผู้ใหญ่บ้านขออนุญาตขึ้นเกาะครับ เราก็ขึ้นเกาะไป ผู้ใหญ่บ้านเขา เป็นหมู่บ้านชาวประมงครับเขามีร้านค้าเล็กๆขายโอเลี้ยงขายบุหรี่ขาย ข้าวของเล็กๆน้อยๆขายกัญชาด้วยวันนี้พูดได้ แต่ตอนนั้นเราพูดไม่ได้แน่เพราะกัญชาเป็นสิ่งผิดกฎหมายเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็ขายกัญชาด้วย แล้วอย่าลืมใช่ไหมนักดนตรี Rock ผมยาวประบ่าทั้งนั้น ศิลปินจากพ่อช่างก็คงจัดกันไปแท่งสองแท่งนะครับ ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็แนะนำบอกว่าให้เราไปพักที่หาดตะหวังซึ่งเราต้องเดินผ่ากลางเกาะไป ใช้เวลาผมจำไม่ได้หรอกรู้แต่ว่า เราถามผู้ใหญ่บ้านว่าเราจะหาน้ำจืดดื่มได้ที่ไหนผู้ใหญ่บ้านบอกว่า ให้เดินไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะเจอวัดวัดเกาะแก้วพิสดาร ให้ไปขอน้ำจากทางวัด เราก็เดินกันไปเลยพอถึงวัดก็หวัดดีหลวงพี่หลวงพ่อ อยากได้น้ำจืดไปดื่มกินกันเราจะมาค้างแรมกันที่นี่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ หลวงพ่อบอกโอ้โหก็ต้องใช้น้ำเยอะสิ เอ็งเอาไปเลยทั้งโอ่ง หลวงพ่อบอกให้เอาน้ำไปทั้งโอ่งนะครับ พวกผมก็บ้าจี้อ่ะอย่าลืมว่าโอ่งนี่มันหนักนะเราเอาโอ่งเนี่ยนะเอาเอาเชือกมัดโอ่ง ทำหาไม้ไผ่มาแล้วก็หามโอ่งเนี่ยเดินกันหลังแอนเงี้ยเดินอย่างเงี้ย <laughs> เดินแบบนะแบกน้ำโอ่งใหญ่ๆครับ จากฝั่งหนึ่งจากจากเกาะแก้วพิสดารจนไปถึงเอ้ยจากวัดเกาะแก้วพิสดารไปวัดเกาะแก้วเฉยๆมั้งไม่มีพิสดารมั้งวัดเกาะแก้ว จนไปถึงหาดตะหวัง เราไปถึงหาดตะหวังอ่ะ สองทุ่มได้แล้วมั้งมันมืดสนิทเลยแต่อย่าลืมว่าในยุคนั้นเนี่ย ความมืด มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าไม่มีแสงจากหลอดไฟ แต่เรามีแสงสว่างจากท้องฟ้าครับดวงดาวนี่ระยิบระยับเต็มท้องฟ้าเลยส่งแสงเรืองๆมาทำให้เราสามารถ พักแรมกันได้แต่เราไปถึงสองทุ่มแล้วไงหมดเรี่ยวแรง เต็นท์ที่เรามีก็เป็นเต็นท์แบบ เขาเรียกเต็นท์ลูกเสือเป็นเพิงอ่ะเป็นเต็นท์ผ้าใบอะครับกางก็แสนจะยากเราก็เลยตัดสินใจไม่กางเต็นท์มันเลย ปูเสื่อนอนมันกลางหาวแบบนั้นน่ะนอนคุยกัน คุยกันเรื่องอะไร พวกผมเป็นนักดนตรีไงก็คุยกันเรื่องเพลง ยุคนั้นปี สองห้าหนึ่งเก้า วงการเพลงในเมืองไทย กำลังกำลังกำลังมีความเปลี่ยนแปลง หลังจากยุคสงครามเวียดนามดนตรีฮาร์ดร็อกดนตรีอันเดอร์กราวด์ของวงดนตรีแบบ วี ไอ พี The Impossible Kaleidoscope The Fox เนี่ยกำลังซบเซาเพราะทหารเวียดนามทหารอเมริกันกลับไปหมดแล้ว ในกรุงเทพตามผับตามบาร์จะนิยมทำเป็นดิสโก้เทคเปิดเพลงดิสโก้กันแทน แต่ถามว่าถ้าเพลงป๊อปที่ดังในท้องตลาดมีเพลงอะไรบ้าง ถ้าเดี๋ยวผมจำได้นะ Rod Stewart ดังมาก ดังในเพลง Tonight's the Night ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ Barry Manilow ในเพลง I Write the Song คิกิดีกับเอลตันจอห์นเพลง Don't Go Breaking My Heart Don't Go Breaking My Heart สามสี่เพลงเนี่ยโคตรดังเลย แต่พวกผมมันยังไง ไม่ชอบเพลงตลาด ชอบเพลงฮาร์ดร็อกชอบเพลงร็อกแล้วก็กระเดียดไปทาง Southern Rock ด้วย เล่นเพลง The Allman Brothers Band เล่นเพลง Lynyrd Skynyrd เล่นเพลง Johnny Winter คือพวกเราเป็นวงดนตรีที่แบบว่า ยุคเราเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นน่ะเราไม่ค่อยสนใจว่าท้องตลาดก็ชอบอะไรกัน ถ้าในแง่ดนตรีแบบฮาร์ดร็อก ถ้าปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก หรือ สองห้าหนึ่งเก้า อัลบั้มดังๆ ก็จะมีอัลบั้มร็อกของวง Aerosmith มีอัลบั้มของ Blue Oyster Cult เอออีกชุดหนึ่งดังมากเลยออกปีนี้เหมือนกัน คืออัลบั้มชุด Jailbreak ของคณะ Thin Lizzy ซึ่งภายหลังวงผมเนี่ยมาเล่นนะครับเพลงของ Thin Lizzy เดี๋ยวเอาไว้ episode หน้าตอนหน้าผมจะลองเซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูสักหน่อยว่าเพลงของ Thin Lizzy เนี่ยวงผมเล่นเพลงอะไรกัน อีกวงหนึ่งที่ดัง อัลบั้มที่ดังต่อเนื่องมาจากปี สองห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดห้า คืออัลบั้มชุด Frampton Comes Alive Peter Frampton ที่มีเพลง ที่ใช้ talk box อะ ว้าว ว้าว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  จำชื่อเพลงไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวไว้ตอนต่อไปในคราวหน้าผมจะมาทบทวนให้ฟังเพลงอะไรกำลังดัง <coughs> แต่ทีนี้พวกผมที่อย่างที่บอกเป็นนักดนตรีแล้วไปอยู่เกาะเหมือนติดเกาะอยู่ที่เกาะเสม็ดน่ะเราหอบกีตาร์ไปด้วย ดึกคืนนั้นเราแจมดนตรีกันน่าดูเลยพรุ่งนี้ผมจะมาแจมให้ดูครับว่าเอ้ย episode ต่อไปตอนหน้าจะมาแจมให้ดูว่าพวกเราเล่นเพลงอะไรกันบนเกาะเสม็ดเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว เป็นเกาะที่มืดมิดไม่มีผู้คนอื่นๆ นอกจากอีกฝั่งหนึ่งที่มีหมู่บ้านชาวประมงอยู่เออถามว่าแล้วเราไปเกาะเสม็ดเรารู้จักเกาะเสม็ดได้ยังไง จะมาเฉลยให้ฟังในตอนต่อไปครับ